DIY นะ DIY เนี่ยครับผม ทุก
ชมคลิปเต็มได้ที่
ทุกช่างนะครับผม คนไทยเรานะครับผมเก่งมากที่สุดผมนะครับผม
ดีไอวายสายทานซาวด์ยูทูบครับผม
นะ เหมือนกับคลาสดีนะครับ FC หรือท่านผู้ชมอาจจะถามผมว่า รุ่นเนี่ยครับรุ่น ห้าพัน นะครับผม แปลงได้ไหม มันก็ต้องทำได้ทุกรุ่นนะครับผม <laughs> เพราะคนไทยเราเป็นคน ดัดแปลงเก่งอยู่แล้วครับผมสุดยอดอยู่แล้วครับผมผมเห็นหลายๆ หลายๆช่างอยู่ครับผมนะ ใช้ค่ามาสองเขาก็ทำการทำให้เป็นค่าเดียวนะ นี่จะเป็นค่าเดียวอยู่แล้วครับผมทำการ นะฮะ มันก็ใช้มาสองค่านะครับผม สองค่าแต่ก็มาดัดแปลงให้เป็นค่าเดียวใช้ เฟสเฟสเบอร์เดียวนั่นแหละครับผมนะก็สุดยอดเหมือนกันครับผมบางบางท่านนะฮะบาง FC บางช่างนะครับผมที่งาน DIY ผมยกนิ้ว